สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับ วันนี้เรายังคงจำเป็นต้องช่วยกันป้องกันการระบาดของ COVID-19 นะครับ ทำได้ง่ายๆ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกจะป้องกันดีขึ้นนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ว่าท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นต้องทำครับนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ รายนะครับ จากต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย และจากเรือนจำ แปดสิบเจ็ด รายครับ ทำให้เรามีผู้ ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สามล้านสองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบห้า รายนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ที่เสียชีวิต ห้าสิบเก้า คนด้วยกันนะครับ ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบห้า คนครับ แล้วก็วันนี้ครับเรายังมีผู้ที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ถึง สองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย โรงพยาบาลหลัก เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่ารายครับ มาดูนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง ห้าสิบเก้า คนวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง ห้าสิบเก้า คนในวันนี้ครับ เป็นชาย สามสิบสอง หญิง ยี่สิบเจ็ด รายนะครับ อายุตั้งแต่ สามสิบสอง ปีถึง เก้าสิบหก ปีครับ แล้วก็ผู้สูงอายุครับ เกิน หกสิบ ปีขึ้นไปวันนี้เสียชีวิตถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ที่สูงอายุครับจะเสียชีวิตมากนะครับ แต่ถ้าผู้มีอายุน้อยครับ แล้วมีโรคเรื้อรังครับ นั่นแหละครับจะเสียชีวิตมากขึ้นนะครับ วันนี้เรามีผู้ที่น้อยกว่า หกสิบ ปี แล้วก็มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ ส่วนที่ อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี และไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ โรคที่มีความสำคัญที่ทำให้มีความเสี่ยงนะครับ คือมะเร็ง โรคอ้วน โรคไตติดเตียงนะครับ แล้วก็ในวันนี้ครับ ทั้ง ห้าสิบเก้า รายในวันนี้ติดมาจากไหนครับ ติดมาจากคนรู้จัก ยี่สิบห้า ราย ในครอบครัว เจ็ด ราย อาศัยในพื้นที่ที่ระบาด ยี่สิบหก รายครับ แล้วก็อาชีพเสี่ยง หนึ่ง รายนะครับ การระบาดจะเป็นการระบาดจากคนสู่คนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ในครอบครัวต้องระวังด้วยนะครับ มาดูครับจังหวัดที่มีผู้เสีย เสีย เสียชีวิตครับ กรุงเทพมหานครมี แปด ราย ปริมณฑลมี ห้า รายนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี สิบห้า ราย ภาคเหนือมี หนึ่ง รายนะครับ แล้วก็ภาค ใต้มี ยี่สิบ รายครับ ภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกมี สิบ รายนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันต่อครับ ตัวเลขในวันนี้ครับ ที่มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะครับ ตัวเลขวันนี้ลดลงครับ ลดลงจากเมื่อวานนี้ถึง เก้าร้อย เกือบ หนึ่งพัน ครับ คือ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับ ทำให้ยอดวันนี้ครับ มีผู้ติดเชื้อใหม่ สองหมื่ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ตัวตัวเลขนี้นะครับเป็นตัวเลขจากการตรวจเป็นเลขจากการรายงานผลจากการยืนยันด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับแต่เรายังมีการตรวจอีกแบบหนึ่งครับที่เรียกว่า เอ ที เค นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญครับเพราะว่าขณะนี้เราใช้ เอ ที เค เป็นหลักในการให้ที่ผู้ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับเพราะเราเชื่อว่ามีประสิทธิภาพมากพอนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับเรายังมีผู้ที่มี เอ ที เค เป็นผลบวกอีก สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด รายครับแต่ เอ ที เค ที่มีในวันนี้นะครับลดลงจากเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มี สามหมื่นสามพัน กว่ารายวันนี้มี สามหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมตัวเลข ทั้งสองตัวเลขที่มี อาร์ ที พี ซี อาร์ รวมกับ เอ ที เค แล้ววันนี้จะอยู่ในระดับประมาณ ห้าหมื่น รายนะครับแต่ ห้าหมื่น รายในวันนี้ครับลดลงจาก ห้าหมื่น รายเมื่อวันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีนะครับว่าการระบาดอาจจะลดลงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีตัวเลขหลายตัวครับที่บอกถึงว่าการระบาดน่าจะดีขึ้นนะครับส่วนผู้ที่เสียชีวิตครับวันนี้ห้าสิบเก้าคนคือเพิ่มถึงเจ็ดคนนะครับเกือบถึงหกสิบรายแล้วนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตก็จะตามหลังจากการระบาดมาประมาณสองสัปดาห์นะครับถึงจะเห็นตัวเลขตัวนี้จะเพิ่มขึ้นครับนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับจากตัวเลขที่เห็นการระบาด ตัวเลขการระบาดนะครับน่าจะ เป็นสิ่งที่เริ่มดีขึ้นนะครับมาดูกันต่อครับจะมีตัวเลขอีกหลายตัวเลขที่บอกถึงว่าการระบาดเริ่มดีขึ้นนะครับวันนี้ครับ ท่านมาดูระดับระดับจังหวัดนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวที่มีการระบาดในระดับเป็นพันคือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายครับและวันนี้ก็ลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ในกรุงเทพมหานครเกือบถึง สามพัน รายวันนี้ สองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับส่วนจังหวัดอันดับสองและอันดับสามครับวันนี้ก็หลุดจากระดับ หนึ่งพัน มาหรือระดับ เก้าร้อย กว่ารายในนครศรีธรรมราชครับเป็นอันดับที่สองครับเก้าร้อยแปดสิบ รายนะครับส่วนประการอันดับอันดับที่สามครับเหลือเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขหลายตัวบ่งชี้ว่าน่าจะมีการชะลอการระบาดลงนะครับส่วนตัวเลขที่มีการระบาดทั่วประเทศนะครับเราก็พบอีกครับว่า มีการลดการระบาดลงในหลายพื้นที่ยกเว้นสี่จังหวัดชายแดนใต้นะครับซึ่งยังคงมีเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องต้องประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวครับฉีดวัคซีนกันให้ครบเพราะว่าวันนี้มีการระบาดอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับท่านต้องระวังตัวโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีความเสี่ยงผู้ที่สูงอายุนะครับต้องฉีดวัคซีนให้ครบครับการฉีดวัคซีนจะทำให้ท่านสบายใจได้เลยครับว่าท่านจะไม่เสียชีวิตและไม่มีอาการป่วยหนักในขณะที่เราเดาไม่ได้เลยว่าในพื้นที่ที่เราไปในที่ที่เราอยู่นะครับจะมีการระบาดอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดวัคซีนเราจะได้ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของ เอ่อการที่เราจะต้องเสียชีวิตหรือจะมีติดแล้วก็มีอาการหนักนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นครับที่พี่น้องครับไปฉีดวัคซีนกันซะขณะนี้วัคซีนมีเพียงพอครับนะครับฉีดที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือสถานสถานีฉีดวัคซีนกลางบางซื่อหรือของกรุงเทพมหานครนะครับต่างจังหวัดก็โรงพยาบาลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับช่วยกันป้องกันครับแล้วก็เราก็จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยด้วยดีนะครับมาดูกันต่อครับ สำหรับ การเดินทางเข้าประเทศนะครับการที่มีผู้ติดเชื้อจากการเดินทางเข้าประเทศจำนวนก็ลดลงเรื่อยๆนะครับวันนี้จะเห็นชัดเจนเลยครับว่ามีการลดลงทั้งแบบ Sandbox แล้วก็ทั้งแบบ Test to Go นะครับลดลงเดิมมีอัตราเฉลี่ยสองร้อยรายต่อวันวันนี้ลดลงเหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายครับเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกรายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ก็ลดลงกันอย่างต่อเนื่องครับอาจจะเป็นเพราะว่าขณะนี้เหตุการณ์ของโลกมีการระบาดของ covid-19 ลดลงครับส่วนการความคาดการณ์ของการระบาดในประเทศไทยนะครับจาก Worldometer ครับวันนี้เริ่มเห็นลักษณะของการที่น่าจะมีการชะลอตัวลงนะครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับพี่น้องต้องติดตามกันต่อไปครับนะครับวันนี้เริ่มครับเห็นเห็นภาพนี้นะครับแต่ว่ายังตอบได้ไม่ชัดเจนนะครับต้องติดตามกันต่อครับนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ วันนี้มีการระบาดกันทั่วไปนะครับจากเหตุการณ์ที่ คนติดต่อสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ไปจำนวนถึง หกหมื่นเจ็ดหมื่น รายต่อวันแสดงว่ามีการระบาดกันทั่วแล้วก็มีปัญหานะครับต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเลยนะครับว่าการระบาดเราจะติดได้เมื่อไหร่นะครับสิ่งที่พี่น้องจะมั่นใจได้คือฉีดวัคซีนให้ครบครับรวมทั้งเข็มเสริมด้วยท่านจะมั่นใจได้เลยว่าท่านจะไม่เสียชีวิตแล้วท่านก็จะไม่เจ็บหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงมีความจำเป็นนะครับพี่น้องต้องปฏิบัติอย่างนี้กันต่อไปนะครับนะครับมาดูกันต่อครับกรุงเทพมหานครวันนี้ครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงครับลดลงถึงหกร้อยกว่ารายนะครับ แต่ว่า หกร้อยกว่ารายนี้นะครับยังมีอีกจำนวนหนึ่งครับซึ่งเป็นการเข้า Home Isolation นะครับถึง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า รายในวันเดียวกันนะครับแล้วก็ Community Isolation สามร้อยยี่สิบสาม รายครับก็แสดงว่าการระบาดในแต่ละวันของกรุงเทพมหานครนะครับตัวเลขที่ กล่าวให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับยอดที่รายงาน สองพัน กว่ารายนี้จริงๆแล้วน่าจะมีการติดเป็นจำนวนถึง ห้าพัน กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ติด ห้าพัน กว่ารายนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ทำ เอ ที เค ครับส่วนตัวเลขรายงานเป็นตัวเลขของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่ายังมีการระบาดอย่างมากในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วในในอีกหลายพื้นที่ของประเทศไทยครับจำเป็นครับที่พี่น้องต้องป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็การฉีดวัคซีนครับเรายังฉีดเข็มสามได้น้อยนะครับเราฉีดทั้งประเทศได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผู้ที่สูงอายุก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันนี้ครับ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระดมฉีดกันให้มากกว่านี้ครับแล้วท่านได้ปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าท่านจะไม่เสียชีวิตท่านจะไม่ป่วยหนักครับนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันครับ ขณะนี้เป็นที่ทราบนะครับว่ามีการ เข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลโดยเห็นไหมครับหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์มีคนใช้เป็นจำนวนมากจึงไม่เพียงพอแต่ขณะนี้ก็ได้ได้แก้ไขแล้วนะครับและทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็ได้แก้ไขโดยมีทางเลือกอีกทางหนึ่งครับที่เรียกว่าการตรวจรักษาโดยวิธีผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี นะครับท่านสามารถจะเข้าสู่กระบวนการรักษานี้ได้โดยเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขครับนะครับหรือโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านนะครับ แล้วก็ขอตรวจนะครับเฉพาะนะครับเฉพาะท่านที่มีอาการน้อยและไม่มีภาวะเสี่ยงนะครับแต่ถ้าท่านมีอาการน้อยมีภาวะเสี่ยงท่านต้องเข้าสู่กระบวนการปกติเดิมนะครับคือเข้า Home Isolation นะครับการตรวจแบบ โอ พี ดี นี้จะมีลักษณะคล้ายกับ Home Isolation เพียงแต่ว่าไปพบแพทย์ได้รับการจ่ายยาแล้วคำแนะนำให้การให้มีการกักตัวเอง ที่บ้านนะครับแล้วก็มียาให้นะครับ แล้วก็มีการติดต่อกลับนะครับเป็นการเช็คอาการใน สี่สิบแปด ชั่วโมงถ้าถ้าท่านมีอาการมากท่านก็ติดต่อกลับมาได้เพื่อเข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้จะทำให้เกิดการผ่อนคลายไม่ต้องเอ่อไปกังวลกับหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์มากนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถพบแพทย์ได้ได้เลยและท่านก็ไปปฏิบัติตัวอย่างที่ว่านะครับแล้วก็จะมีการติดต่อเมื่อท่านมีอาการมากขึ้นครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เริ่มทำกระบวนการเหล่านี้แล้วนะครับโดยจัดโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขทั้งในกรุงเทพมหานครและรอบๆกรุงเทพอีกสิบสี่จังหวัดท่านสามารถไปที่ไหนก็ได้นะครับแต่ก่อนจะไปท่านควรจะเช็คซะก่อนโทรไปเช็คซะก่อนว่ามีที่ว่างสำหรับท่านให้ไปตรวจได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับขณะนี้ครับถ้ามีการแพร่ระบาดมากนะครับในที่สุดการแพร่ระบาดมันก็จะจบลงอย่างด้วยเวลาระยะเวลาที่ไม่นานนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับนักเรียนที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับท่านติดโควิดอาการน้อยท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนจะได้จัดที่ให้ท่านสอบได้ด้วยนะครับแล้วก็ในวันนี้มีการแข่งกีฬาศรีสะเกษเกมส์นะครับก็ได้มีการป้องกันโควิด เป็นอย่างดีนะครับเป็นการแข่งกีฬาววิถีใหม่ครับขณะนี้เราต้องมีดำเนินการชีวิตด้วยวิถีใหม่ซึ่งต้องมีการป้องกันสิ่งเหล่านี้ครับนะครับแล้วก็สำหรับอย่าลืมครับผู้ที่ตรวจ เอ ที เค แล้วผลเป็นบวกท่านก็สามารถจะเข้าสู่กระบวนการรักษาได้โดย หนึ่ง ใช้หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ แล้วก็ สอง ถ้าเผื่อท่านมีอาการมากท่านก็ใช้ หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า นะครับแล้วก็ สาม ถ้าท่านไม่สะดวก หนึ่งสามสามศูนย์ เอ่อ ใช้เวลานานท่านสามารถจะเดินเข้าไป ในโรงพยาบาลเองถ้าท่าน มีอาการไม่มากและไม่ไม่มีภาวะเสี่ยงนะครับเข้าสู่แบบ โอ พี ดี ได้แต่ท่านต้องไปเช็คซะก่อนนะครับว่าโรงพยาบาลนั้นมีที่ให้ให้ท่านไปตรวจรักษาได้นะครับแล้วก็ขณะนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับแต่เราก็มีการช่วยเหลือกันนะครับสปสช.ก็ได้เพิ่มคู่สายและมีอาสาสมัครมาช่วยกันอีกครับนะครับเพราะฉะนั้นอีกไม่นานครับเราจะผ่านภาวะนี้ไปได้พี่น้องทุกคนช่วยกันต่อไปครับนะครับในวันนี้ครับเราจึงสรุปได้ว่าผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้นะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อโดยการตรวจโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วรายงานเป็นยอดออกมานะครับลดลงครับลดลงเก้าร้อยสามสิบเจ็ดรายทำให้ยอดวันนี้เหลือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับแล้วก็จากยอด เอ ที เค ก็ลดลงนะครับจากเมื่อวานนี้ สามหมื่นสามพัน กว่ารายวันนี้เหลือ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายครับ ทำให้วันนี้ครับยอดรวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดเลยทั้ง เอ ที เค บวกกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ วันนี้ลดลงจาก ห้าหมื่นห้าพัน เหลือ ห้าหมื่นสองพัน รายนะครับแต่พี่น้องก็ยังคงประมาทไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะการระบาดยังคงมีอยู่ทุกๆที่นะครับแล้วก็ ยังขณะนี้ครับก็ยังมีผู้ที่ไม่มีอาการเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทำให้ค่าตัวเลขของการที่ติดเชื้อมีมากกว่าที่รายงานกว่ายอดเหล่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อ ป้องกันการเสียชีวิตนะครับและป้องกันอาการป่วยหนักพี่น้องต้องฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งเข็มเสริมด้วยครับนะครับในสถานการณ์นี้ในการที่มีการระบาดมากอย่างนี้นะครับการฉีดวัคซีนเป็นการเสริมภูมิต้านทานที่จะทำให้ตัวพี่น้องไม่ต้องกังวล เกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือการมีอาการหนักนะครับท่านฉีดวัคซีนครบแล้วฉีดเข็มเสริมแล้วนั่นแหละครับท่านสบายใจได้เลยนะครับท่านไม่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ ขณะเดียวกันครับ เราก็ต้องคอยติดตามข่าวนะครับแล้วก็ระวังตัวไม่ให้ประมาทนะครับไม่ประมาทครับอีกไม่นานครับน่าจะมีการลดการระบาดน่าจะลดลงครับ การเสียชีวิตในวันนี้เพิ่มขึ้นอีกเจ็ดคนนะครับทำให้มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบเก้าคนด้วยกันนะครับซึ่งพี่น้องต้องป้องกันตัวท่านเองโดยมาตรการวูค่านะครับซึ่งมาตรการวูค่านี้นะครับมีการฉีดวัคซีนให้ครบเป็นสำคัญร่วมกับการป้องกันตัวส่วนบุคคลและป้องกันโดยส่วนรวมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับนะครับ การระบาดในวันนี้มีตัวเลขหลายตัวครับที่บ่งถึงสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวครับที่ มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เกิน หนึ่งพัน รายนะครับอันดับที่สองและที่สามหลุดจาก หนึ่งพัน รายไปแล้วนะครับโดยอันดับที่สองครับเหลือเพียงเก้าร้อยแปดสิบรายคือจังหวัดนครศรีธรรมราชอันดับที่สามเหลือเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดรายคือจังหวัดสมุทรปราการนะครับการระบาดในวันนี้ครับได้ลดลงในแทบทุกภาคเลยนะครับยกเว้นที่เดียวคือสี่จังหวัดชายแดนใต้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อจากการเข้าประเทศครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งแบบ Sandbox และ Test to Go นะครับวันนี้เหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายนะครับจากค่าเฉลี่ยเมื่อตอนต้นๆเดือนที่แล้วนะครับถึงสองร้อยรายวันนี้ลดลงเรื่อยๆครับเมื่อวานนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบหกรายวันนี้เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายนะครับสำหรับแนวโน้มการระบาดในประเทศครับตามกราฟของ Worldometer ซึ่งใช้ตัวเลขเฉลี่ยการระบาดในยอดเจ็ดวัน ในยอดที่รายงานนะครับซึ่งประเทศไทยยังคงอยู่ในขาขึ้นนะครับ แต่เริ่มเห็นมีการชะลอตัวลงบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องติดตามกันต่อไปครับในสัปดาห์หน้าว่าจะลงจริงไหมนะครับแล้วก็ขณะนี้ครับมาเลเซียสิงคโปร์ก็เริ่มมีการชะลอตัวลงและลดลงมาเล็กน้อยแล้วนะครับอินโดนีเซียได้ลดลงมาอย่างชัดเจนครับนะครับการระบาดในกรุงเทพมหานครจากตัวเลขการรายงานนะครับวันนี้กรุงเทพมหานครมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงหกร้อยกว่ารายครับซึ่งอันนี้มาจากการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับแต่การพบการเข้าสู่ Home Isolation มีมากถึง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับแล้ว Community Isolation ถึง สามร้อยยี่สิบสาม รายแสดงว่าการระบาดในกรุงเทพมหานครมีมากกว่า ห้าพัน รายในวันเดียวกันนี้นะครับคือในวันนี้นะครับแต่ในกรุงเทพมหานครครับมีตัวเลขที่คงระดับ ห้าพัน รายมาระยะในในระยะนี้นะครับก็แสดงว่าการระบาดอาจจะมีการชะลอตรงตัวลงด้วยนะครับยังไงก็ตามครับขอให้พี่น้องไม่ประมาทนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการบูค่าอย่างเคร่งครัดครับนะครับจากการที่ทราบกันว่าขณะนี้มีผู้ที่ติดเชื้อเข้าการรักษาเป็นจำนวนมากทำให้สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์นะครับมีผู้ใช้แล้วก็ต้องรอเป็นระยะเวลานานในขณะนี้กระทรวงการสาธารณสุขจึงเพิ่มการรักษาแบบผู้ป่วยนอกครับโดยถ้าผู้ที่ติดเชื้อมีอาการไม่มากและไม่มีภาวะเสี่ยงนะครับสามารถเข้ารับการตรวจโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกที่นะครับโดยจะมีคำแนะนำแจกให้โดยจะมีการจ่ายยาให้นะครับรวมทั้งแนะนำการกักตัวเอง ซึ่งเป็นแบบเดียวกับ Home Isolation นะครับแล้วก็ถ้ามีอาการมากก็สามารถจะติดต่อกลับเพื่อเข้าสู่โรงพยาบาลได้นะครับซึ่งโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเหล่านี้นะครับ มีทั้งในกรุงเทพมหานครและอีกสิบสี่จังหวัดรอบๆกรุงเทพครับท่านใช้บริการได้ทุกที่นะครับแต่แนะนำให้ท่านโทรศัพท์ไปติดต่อก่อนที่ท่านจะไปโรงพยาบาลเหล่านี้เพราะว่าอาจจะมีผู้ที่เข้าตรวจเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องอย่าประมาทนะครับอย่าลืมฉีดวัคซีนให้ครบนะครับรวมทั้งเข็มเสริมครับติดตามกันต่อไปจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานผู้ได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ